เปิดข้อความหัวอกคนเป็นแม่ถึงเบสท์รักษ์วนีย์หลังพ่อสมรักษ์มีข่าวฉาว งานเข้าเต็มๆสำหรับอดีตนักมวยโอลิมปิกชื่อดังอย่างสมรักษ์คำสิงห์หลังสาววัย สิบเจ็ด ปีเข้าแจ้งความว่าโดนสมรักษ์คำสิงห์ลวนลามกระทำอนาจารหลังทั้งคู่ได้เจอกันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นก่อนจะซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ด้วยกันสามคนจนกลายเป็นข่าวใหญ่สมรักษ์คำสิงห์ก็ได้ยืนยันว่าตนไม่ได้ขืนใจสาว สิบเจ็ด ปีแต่ยอมรับว่าไปโรงแรมด้วยกันจริงจนเกือบจะมีอะไรแต่พอรู้ว่าอายุ สิบเจ็ด ปีตนก็ได้หยุดกระทำดังกล่าวและหลังจากเกิดเรื่องทางด้านสมรักษ์คำสิงห์ต่อสายตรงโทรหาสาววัย สิบเจ็ด ว่าทำไมถึงแจ้งความทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไร ด้านความสัมพันธ์ส่วนตัวมีรายงานว่าสมรักษ์คำสิงห์ได้หย่าเมียสาวนีคำสิงห์ได้สองเดือนเสร็จแล้วแต่ไม่ได้บอกใครก่อนจะมาเกิดเหตุดังกล่าวด้านสวนีคำสิงห์อดีตเมียสมรักษ์คำสิงห์ก็ได้เคลื่อนไหวถึงลูกสาวอย่างเบสท์รักษ์วนีหลังพ่อมีข่าวฉาว โดยได้ออกมาโพสต์คลิปของลูกสาวที่กองถ่ายละครโดยเบสได้นั่งอยู่บนรถโดยมีแพทริกหนุ่มคู่จิ้นของสาวเบสมารับที่กองไปทานข้าวโดยในคลิปนั้นคุณแม่สาวนีก็ได้พูดว่าขอบคุณนะลูกโดยสีหน้าของสาวเบสนั้นก็ยังยิ้มแย้มทำเอาแฟนคลับใจชื้นกันมากขึ้นเลยทีเดียว